มาแล้วเราน้องรักทุกคนเดี๋ยวเราต่อจาก part ที่แล้วเลยเราสำรวจในนี้กันก่อนว่ามีอะไรให้เราเอาบ้างที่นี่มีที่นอนเยอะอยู่นะพี่ว่าที่นี่น่าจะดีอยู่อะเฮ้ยอันนี้แปรงขัดสนิมใช่ไหมที่น้องๆบอกเอาไปลองขัดสนิมกันขัดที่หน้ารถอย่างนี้ใช่ไหมมาฝากระโปรงเราจะไม่มีสนิมแล้วใช่ไหมทุกคนไอ้สนิมออกจริงด้วยเป็นไงแม่กระจกนิดนึง ขอกระจกหน่อยกระจก ทำไมกระจกมันเหมือนขัดไม่โดนเลยทุกคน <laughs> ขัดตั้งนานแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เลยไอ้ ได้ยังดีขึ้นนิดนึง ประมาณนี้แหละอ่ะเก็บไว้อันนี้ของดีแล้วก็ เราน่าจะต้องโอ้ยบ้านก็เข้ายากเข้าเย็นเอ้ยเราถอยหลังเอารถถอยหลังเข้ามาไว้ดีกว่าถอยเข้าไปถอยเข้าไปหักสวยๆหักสวยๆพอเดี๋ยวโดนประตูโดนประตูอ่ะทีนี้ก็ทำเหมือนขโมยร้านของลุงสมดุยเลยแล้วก็ค่อยๆทยอยขนของออกมาเอาไปทีละส่วนแล้วกันนะทุกคนอันนี้คือจีราฟเหรออันนี้คือจีราฟใช่ไหม <laughs> จีราฟทำไมหน้าตาตลกจังพวกลังเราต้องฟันไกลๆก่อนปึ๊บโอเคเอ้ยเมื่อกี้อะไรสีเขียว ตลับกระสุนปืนอารมณ์โอเคอันนี้ไม่น่าได้ใช้อันนี้เป็นหม้อน้ำหม้อน้ำ หม้อน้ำเบลอเลยแต่น่าจะไม่ได้ใช้นะนี้แล้วก็มีเมื่อวานที่เราเห็นบนโต๊ะใช่ไหมเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้หยิบได้หรือเปล่าไม่ได้อ่ะหยิบไม่ได้แล้วก็มีปืนที่มีกระสุนอยู่5นัดอ่ะเอาไว้ก่อนเผื่อได้ใช้แล้วก็มีเป็นอันนี้กระจกรถใช่ไหมแล้วก็ กระจกรถอีกอันหนึ่งแล้วก็ไส้กรอกเยอรมันโอเคแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ฟ้าน่าจะใกล้มืดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราน่าจะต้องเตรียมตัวนอนกันได้แล้วเมื่อกี้ห้องทางนี้ตันไปแล้วใช่ไหมโอเค เหลือห้องฝั่งนี้อุ้ยฝั่งนี้เป็นชั้น2เฮ้ยมีด้านล่างด้วยเหรอ เปิดไฟได้นี่นะ เราน่าจะต้องหาสวิตช์ไฟก่อนไม่ได้มีทุกห้องเลยเนี่ยควรจะมีนะควรจะมีทุกห้องนะในปล่องไฟว่างเปล่าอาจารย์เอตัวเองไม่มีใครโอเครอดห้องนี้ห้องนี้ห้องอุ้ยมีทางลงไปห้องใต้ดินด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยลงมาทางนั้นอ่ะโอ้พี่ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ด้วยในนี้แฮ่ๆอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราไปห้องเมื่อวานที่เราเปิดประตูแล้วมันหนีบตัวเราตายก่อนเฮ้ยที่นี่มันโอ้โห เฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามา โอ้ตกใจโอ้ขนลุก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 จริงโอ้เฮ้ยอยู่ๆก็เจออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมีตัวเดียวใช่เปล่าเราต้องการน้ำกินด้วยนะไอ้พวกนี้ไปแขวนได้นะเนี่ยเฮ้ยไฟฉายนี่แหละของดีโอเคเท่านี้เราก็จะสามารถสำรวจได้แล้วโอ้โหเหมือนห้องน้ำนะพี่ว่าห้องนี้แล้วก็มีปืนลมใช่ไหมอันนี้เป็นปืนลมแต่ว่าตอนเนี้ยฟ้ามืดตื้อๆเลยอ่ะพี่ว่าเราควรจะนอนกันก่อนปะโอเคเช้าแล้ว เช้าแล้วก็ต้องขยับแข้งขยับขากันหน่อย ยืดแข้งยืดขานะเอ้ยเมื่อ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 ยไปเท่าที่ดูมันก็จะมีของที่พอใช้ได้อยู่บ้างนะอันนี้เป็นออยนิดๆหน่อยๆไอ้ทิ้งทำไมล่ะไฟฉาย เฮ้ยน้ำมันดีเซล น้ำมันดีเซล เอาไปแบบนี้ดีกว่านี่ถ่ายอันนี้ให้มันเป็นถังเปล่าแล้วก็เอาดีเซลมาใส่อันนี้เผื่อเราไปเจอรถที่มันใช้เครื่องยนต์ดีเซลเราก็จะได้มีน้ำมันดีเซลเอาไว้ใช้นะแต่ตอนนี้เราหิวน้ำมาสิ water ในรถอ่ะกินสักหน่อยตอนนี้หิวน้ำจนเลือดเริ่มลดแล้วนะเริ่มไม่ไหวแล้วร่างกายเริ่มแบบงอแง แล้วก็อาหารสักนิดนึงอันนี้อาหารเปล่าโอเคช็อกโกแลตแล้วก็ อยากได้ไส้กรอกเยอรมัน โอเคปืนลมนี่คงไม่เอาไปเนื้อคนนี่ก็กินไม่ได้อันนี้อะไรอ่ะ เตารีดเหรอ <laughs> ไม่น่าจะใช่เตารีดนะมันมีกระจกมอเตอร์ไซค์อ่ะก็แปรงขัดสนิมอีกอันหนึ่งไฟฉายอีกอันหนึ่งแล้วก็สีน้ำตาลโอเคน่าจะหมดแล้วนะห้องนี้ไม่มีทางออกอื่นนะมาห้องต่อไปห้องที่เราเข้าไปตายกันเมื่อวานมีสวิตช์ไฟอยู่ทุกจุดห้องนี้ก่อนเลยเริ่มจากห้องนี้ก่อนเลยห้องที่ คุณเอาเนื้อมนุษย์มาขายกันได้อย่างไรโจ้เฮ้ยถังแอลกอฮอล์เหรอผสม water ไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่หรือเปล่า ด้านล่างมีอะไรบ้างนะเฮ้ยเครื่องพิมพ์ดีเหรอแก๊ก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 ได้เปล่าไม่น่าจะใช้ได้เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ ไม้นี่ก็เกะกะเหลือเกินไอ้โลงศพนี่เราเอามานอนได้ไหมน่าจะได้นะแล้วก็มีพวกอาหารเหรอ มีพวกอาหารจริงๆด้วยกล้องเอียเอียอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดประกายไฟฮึบชักอันตรายชักอันตรายกล่องสุดแสนอันตรายมีอะไรอยู่ข้างในนี่อ่ะทำไมแบบเฮ้ยมันดูแบบมีอาวุธปืนหรือเปล่าเอากระสุนเอากระสุนเมื่อวานที่เราเห็นมันอยู่ในลังนี้นี่เองโอเคทยอยขนกันนะพี่ว่าเราน่าจะมีกระเป๋าเล็กๆสักใบหนึ่งแหละอันนี้อะไรอ่ะอะไรวิทยุโอ้นึกว่าอะไรพี่ว่าเราน่าจะติดอยู่ที่บ้านหลังนี้สักประมาณอีกสัก 2-3 วันน่ะดูจากของที่มีแล้วเยอะเหลือเกินทั้งเหลือชั้นบนกับชั้นใต้ดินอีกนะแต่ว่าเจอกระสุนแล้วยังไม่เจอปืนเลยไม่ค่อยดีอันนี้ไม่ค่อยดี ห้องนี้เมื่อวานเราเปิดประตูนี้แล้วมันหนีบหัวเราตรงนี้หนีบหัวพี่ตายอยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัวฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมา see you now อะไรแกจะมาเห็นฉันอะไรตอนนี้ฮะไหนแกตอบแกตอบมีกระจกมีน้ำยาทำความสะอาดน้ำยามาจิกคลีนอ้าวสวยงาม ขัดสนิมแล้วก็ทำความสะอาดใช่ไหมหมดแล้วโอ้หมดไวเหลือเกินแล้วก็มีตู้เย็นโอ้มีของกินด้วยมีไส้กรอกเยอรมันมีขนมปังมีอะไรนิดหน่อยแต่ตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านที่จะมีของนิดๆหน่อยๆเหมือนกันกระจกมอเตอร์ไซค์ไอ้ตู้พวกนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นน่าจะไม่มีอะไรพิเศษแล้วตรงนี้ฟองน้ำตู้นี้เปิดได้เอาเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดทั้งหมดเลยเอาไปแค่ขนมปัง2อันก็พอแล้วมั้งพี่ว่าเยอะแล้วนะเนี่ยขนมปัง2อันนี่ก็เยอะแล้วอ๋อสรุปไอ้ขวดๆนั่นที่เราเห็นวันนั้นนั่นคือสบู่ใช่ไหมเอาสบู่ไปถูหมูเอาสบู่ไปถูหมูพี่ว่าความสนใจในห้องนั้นหมดแล้วต่อไปขึ้นชั้นบนกันดีกว่าเหลือชั้น2กับชั้นใต้ดินนะตอนนี้เรามีอาวุธอยู่เฮ้ยติดอะไรเนี่ยเรามีอาวุธเป็นดาบซามูไรรูซามูไรซามูไรรูเปิดไฟโอ้โหทีนี้ก็ห้องเพียบเลยทุกคนอันนี้มีน้ำไหมน้ำแอลกอฮอล์เลือดเหรอมันบอกว่าผสมเลือดแสดงว่าที่นี่เป็นบ้านของแดคูล่าจริงๆทุกคนเฮ้ยเพิ่งสังเกตหลอดไฟเป็นรูปมือเหรอเฮ้ยหลอดไฟเป็นรูปมือจริงด้วยไม่ใช่สถานที่ธรรมดาแล้วทุกคนอันนี้เป็นแมลงสาบเราฟันกระจกได้ไหมกระจกไม่ได้โอเคเราต้องเตรียมทางหนีทีไล่อันนี้แก๊สละหนึ่งฮัลโหลฮัลโหลห้องนี้ไม่มีแวมไพร์ใช่ไหมขออนุญาตเปิดดูศพหน่อยนะครับโอเคไม่มีผมจะขอสำรวจอะไรอ่ะเราฟันอะไรแตกไปอ่ะเราฟันไส้กรอกแตกเหรอหรือคืออะไรมันจะกินได้อยู่นะเลือดเพิ่มด้วยนิดนึงอ๋อ คืออะไรไม่รู้แต่อร่อยดีแต่อันนี้สามารถแปะกับรถได้เหรอเฮ้ยพวกไส้กรอกพี่ว่าพี่ฟันไส้กรอกแตกนี่แหละไม่มีอะไรหรอก <laughs> เราหยอดลงไปข้างล่างได้ไหมโอเคหยอดลงมาได้เดี๋ยวเราหยอดของลงมาก่อนพวกอาหารเราก็มีเยอะนะไม่ต้องเอาไปเยอะมากก็ได้เอาแค่อันยาวๆแต่เดี๋ยวก่อนไปเฮ้ยมีห้องลับเอากรอกไส้ไปเก็บก่อนเรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกไม่รู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนล้านวันนะเฮ้ยเยอะโอ้ยห้องฝั่งนี้รู้สึกทำไมพี่รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยน้ำไม่มีเหมือนเดิมนิ้วมือตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เปิดได้ด้วยเหรอสีใต้นี้มีที่ไก่ของมาลักแลกสดสไลด์นะเฮ้ยอะไรอะติดข้างบนโอ้ยดึงไม่ได้ด้วยแล้วก็มีพวกของนี้นิดหน่อยเฮ้ยเราสามารถไต่ขึ้นไปได้ไต่ได้ไต่ได้ไต่อีกไต่อีกโอ้โหแต่มันเฮ้ยมันเหมือนมีเป็นครัวซ่อง ช่างมันไม่น่าจะได้จำเป็นเท่าไหร่ที่เห็นก็มีครัวซ่องสีแล้วก็ฟองน้ำแปรงแค่นั้นปั๊บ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 ติดหลังคา เห็นแล้วเห็นแล้วกระจกอีกอันหนึ่งใช่ไหมโอเคงั้นไม่น่ามีปัญหาอันนี้น่าจะเชื่อมต่อกับด้านหลังใช่ ห้องสุดท้ายทุกคนใจเอ๋อุ้ยอุ้ยอันนี้ขนลุกเลยอันนี้คือแวมไพร์หรือเปล่าเฮ้ยน้าผีอันนี้คือน้าผี น้าผีที่เราต้องเกินเนอะเปิดไฟก่อนน้าผี น้าผีไปกับผมไหมอ่ะน้าผีไม่ไปอ่ะทุกคนไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเอาน้าผีไปโยนลงตรงใดดีกว่าเราจะเอาน้าผีนั่งไปกับเราด้วยนี่คือน้าผี นี่แหละคือน้าผีที่เราตามหามานานฮ่าแล้วก็มีของอีกนิดหน่อยโชะน้องหมา เด็กๆอันนี้คือเด็กๆเอาเด็กๆไปด้วยตัวหนึ่งตัวเดียวพอเอาไปเยอะก็น่าจะหนักรถเดี๋ยวเพนสีน้อยใจอีกเดี๋ยวผมมารับเนอะนะบีเด็กๆเด็กๆนั่งหน้าเลยมานั่งหน้ากับ daddy นะเด็กๆนั่งไปข้างล่างตรงนี้อ่ะส่วนน้าผีนั่งข้างบนนะน้าบีไส้กรอกเยอรมันสงสัยเด้งไปข้างหลังหมดแล้วช่างมันไม่ค่อยได้สำคัญเท่าไหร่ของกินเยอะอยู่น้าบีไปกับผมเร็วน้าบีน้าบีเข้ารถน้าเข้ารถเร็วๆน้าเข้ารถเข้ารถไป เข้าไปทั้งตัวดี น้านี่ดื้อจริงๆเลยสงสัยน้าไม่อยากนั่งหน้าน้ามานั่งหลังก็ได้ น้าบีน้าบีทำดีๆหน่อยน้าบีบอกเวียนหัวหมดเร็วจะเอาอะไรกับน้านี่กีดผมจะเอาน้าไปด้วยไงเรา ค่อยๆยัดเข้าไป ค่อยๆยัดเข้าไป ยัดไม่เข้าด้วยทุกคนโอเคขาน้าเข้าไปแล้วข้างหนึ่งอะเหลืออีกข้างหนึ่งอ่ะน้าบีนอนดีๆนะ <laughs> ดูท่าน้าบี น้าผีนอนบอกกูไม่ถูกใจเลย ไอ้มนุษย์ นอนก่อนมืดค่ำแล้วก็ต้องนอนเพื่อเช้าที่แสนสดใสได้มาถึงเราก็ได้เวลาที่เราจะต้องออกไปผจญภัยกันโดเฮ้ยเมื่อกี้ยังมีน้ำมันอีกอันหนึ่งใช่ไหม อยู่นี่อยู่นี่อันนี้ลืมไม่ได้นะนี่ลืมไม่ได้ของดีจัดวังเวงเหมือนกันนะเอาหน้าผีเข้าไปนั่งในรถเนี่ย <laughs> เอาละฮะตอนนี้เราอยู่ในคุกใต้ดินนะมันน่าจะคือคุกใต้ดินนี่แหละค่อยๆมองก่อนค่อยๆมองนะช้าๆเลยนะเราอาจจะโดนตัวอะไรจับกินเมื่อไหร่ยังไงกันไกลไข่ตะไบผ้าไหมอันนี้มีไฟฉายโอเคดูเหมือนห้องนี้จะปลอดภัยอยู่นะมีของกินมีพลั่วขอกินก่อนขอกินก่อนขนมปังนี่กำลังหิวเลยว่าแต่พลั่วนี่เราใช้เอาไปใช้ตีเหรอไม่เอาดีกว่าทั้งนั้นใช้ตีรู้สึกดาบซามูไรดีอยู่แล้วนะห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มีอันนี้เครื่องเล่นวิทยุป่ะเครื่องเล่นเพลงแผ่นเสียงสักอย่างลังปุ๊บมียางมอเตอร์ไซค์หนึ่งเส้นกะอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเชือกเหรอเชือกที่น้าผีผูกคอตายหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลอาจารย์เอตัวเองเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้เครื่องอะไรเครื่องยนต์แหละแต่ไม่รู้เครื่องอะไร ดูเหมือนมอเตอร์ไซค์นะมันมีข้างบนด้วยมาทีนี้น้าผีที่สองเอาไปตัวเดียวพอไหนน้าผีลุกขึ้นมาคุยกันหน่อย น้าผีไม่คุยกับผมเลยน้า ผีบอกผมหน่อยข้างในเนี่ยข้างในในรูเนี่ยมีใครอยู่คุณโปร่งใสอยู่อ่ะได้เลยเดี๋ยวผมไปหาคุณโปร่งใสก่อนโอ้โหน่ากลัวนะน่ากลัวนะทำเล่นไปเฮ้ยทางตันเหรอฮึบเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นหลุมศพเราออกได้ปะเราออกได้ปะเฮ้ยมันเป็นหลุมศพอยู่ข้างบนทุกคน อึ๊บอึ๊บอึ๊บกระโดดดูเหมือนกระโดดจะขึ้นมาได้อยู่นะนี่ไง โอ้มันเป็นทางลับด้านนอกอย่างนี้นี่เอง แสดงว่าด้านนอกก็ ด้านนอกก็มีน้าผีเหรอน้า ผีบอกไม่เอาไม่ไปแล้วเหนื่อยนะเหนื่อยสงสารน้าหน่อย เปิดให้หมดเราจะทำให้น้าผีทุกคนได้ออกมาเห็นโลกกว้างอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมน้าผีต้องการเห็นโลกกว้างกันใช่ไหม ผมเปิดให้หมดทุกอันเลยเป็นไงนะผีสดชื่นขึ้นเยอะอ้าวพุ่มพวงนี่นะไอ้ไม่มีล้อสำรองมาใส่อะดิ อยากพาพุ่มพวงไปอยู่นะรถเริ่มขนของไม่ไหวแล้วหมดเท่าที่ดูนี่ก็ไม่น่ามีตรงไหนที่แบบเรามองข้ามไปแล้วนะที่นี่เราน่าจะเก็บหมดแล้วทุกชิ้นทุกสิ่งอะไรอะบักกระต่ายเหรอน้องต่ายที่เราฆ่าใช่ไหมโถน้องต่ายช่างน่าสงสารยิ่งนัก ตายซ้ำซ้อนไปซะหนูตายซ้ำซ้อนไปซะ เอาละได้เวลาทางเดินกันต่อแล้วทุกคน ไปกันเถอะน้าผี น้าผีนั่งดีๆนะน้าผีน้องกิจจะพาน้าผีไปประจนภัยบนโลกที่แสนกว้างใหญ่ถนนอยู่ไหนก่อนน่าจะฝั่งนั้นก็ไกลจากตัวถนนพอสมควรอยู่นะบ้านหลังนี้เฮ้ยเหมือนตรงนั้นก็มีบ้านปะโหต่อให้เราไม่ได้แวะแบบบ้านลับๆพวกนี้มันก็ยังมีบ้านข้างถนนอยู่เหมือนกันเนาะน้าผีน้าผีนอนถ้าผมมองหลังไม่เห็นเลยน้าผีอวยพรอวยใจให้ผมได้รถใหม่กับเขาทักทีนะน้าผีนะเฮ้ยเราเห็นเป็นสีในนี้ด้วยเอ้ยกำลังใจไหนเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้อยู่ข้างถนนนี่นะมันอยู่ไกลจากถนนพอสมควรเลยนั่นน่ะคือนี่ถ้าไม่มีน้ำมันนี่พี่ตุยอ่ะบอกเลยพี่ตุยอยู่ข้างทางแน่นอนเฮ้ยบ้านสีเหลืองๆเนี่ยบ้านสปอนบ๊อบหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแข็งโป๊กแข็งโป๊กแข็งโป๊กเบรกเลยเบรกเลยเฮ้ยมีแข่งโป๊กอย่างนี้คุยกันยาวขอเช็คกันเลยอุ้ยสภาพดีน้ำมันมีเครื่องยนต์มีหม้อน้ำไม่มีนะแต่ว่าต้องลองสตาร์ทก่อนไม่ติดนะไม่ติดเดี๋ยวเราน่าจะต้องเปลี่ยน oil นิดนึงเพราะว่านี่มันเป็นแอลกอฮอล์ไงอันนี้ตัวถังเติมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมาเทเทเท เดี๋ยวถ้าไม่ได้เราจะไปเอาเครื่องยนต์ของตัวนู้นมาใส่นะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราขอสำรวจตามนี้ก่อนมันอันตรายมากเลยนะที่เฮ้ยเดี๋ยวนะรถบรรทุกน้ำเหรอโอ้เลือดเหรอเลือดเหรอโอ้โหเลือดจริงๆด้วยสีแดงแป๊ดเลยเราสามารถกินได้ไหมอ่ะเราจะกลายเป็นแวมไพร์ไหมแต่คือมันดีมากเลยนะมันใหญ่มากเลยอ่ะแล้วก็ตามนี้มีน้ำมัน oil ไหมอันนี้แก๊สอุ้ยมันดูเป็นที่ที่ดีมากเลยนะน่าใช้ชีวิตอยู่มากเลยทุกคนที่นี่อ่ะอุ้ยเครื่องยนต์ว้าวอุ้ยเครื่องใหญ่ด้วยเฮ้ยมียางอะไรเปลี่ยนมีเฮ้ยมีของเกือบครบเลยนะเนี่ยพี่ว่าเนี่ยยางใหม่ๆเพียบเลยจ้าเอ๋ไม่มีไม่มีสรุปมันมีแวมไพร์ไหมเกมนี้เริ่มระแวงนะเฮ้ยด้านบนมีของอีกอะไรอ่ะเครื่องพิมพ์ดีดอ๋อโอเค อันนี้ไฟฉายปะ ฟองน้ำนะน่าจะหมดแล้วตรงนี้เฮ้ยอันนี้ขึ้นด้านบนได้เหรอเฮ้ยมีเตียงด้านบนแสดงว่าต้องเคยมีคนมาเอาชีวิตรอดอยู่เอเค ต้องเคยมีคนมาชีวิตรอดอยู่บนนี้แน่นอนโอ้โห อันนี้ก็ผสมทุกอย่างจริงๆอ่ะด้านบนไม่จำเป็นละไปมาแล้วลังอุ้ยของดีของดีเพียบเลยที่นี่ค่อนข้างของแน่นอยู่นะเท่าที่เรามากองดูนี่ก็เยอะแล้วนะประเด็นต่อมาที่อยากรู้ก็คือถ้าเราย้ายของไปรถกระบะแล้วขับไปของจะร่วงจากท้ายกระบะไหม เรื่องนี้สำคัญเฮ้ยอันนี้ล้อรถทุกปะเนี่ยวันนี้ล้อมันใหญ่มากเลยนะจะเป็นล้อรถทุกนะใช่นี่ไงล้อรถทุกจริงๆด้วยแต่รถเราไม่น่ามีแรงลากไหวขนาดนั้นหรือเปล่ารถเรามันรถเล็กนิดเดียวเฮ้ยเป็นสีเพียบเลยเพนสีจ้าพี่กิตมาเยี่ยมแล้วจ้าเพนสีเฮ้ยแมงกะไซเดี๋ยวพี่กิตขอเดินสำรวจก่อนนะเพนสีจ้า สวัสดีจ้าเพนสีอยากกินอะไรดีจ้าเดี๋ยวอุ้ยมีปืนอีกแล้วเอาละเปิด เฮ้ยหวัดดีวันนี้พี่กิตเขาต้องการมายึดครองที่นี่อ่ะได้ป่ะให้ไหมโอ้โหนี่มีการฆ่าตัดตอนกันไว้ในนี้ด้วยเหรอเนี่ยมีน้ำอยู่นะ69ลิตรโอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทมอไซค์เล่นกันไหมมอไซค์นี่ต้องใช้ oil ผสมกับแก๊สใช่ไหมเราหา oil ก่อนนะแป๊บนึงเราเจอแต่แก๊สแท้ทุกคน <laughs> oil พี่หายไปไหนหมดอันนี้ oil ไหมแก๊สอีกแล้วพี่ขอเติมแก๊สออกไปบ้างก่อนเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มงงกับแก๊สกับ oil แล้วอันนี้น่าจะ oil อ่ะ oil 0.7 นี่แหละลองสตาร์ทก่อนเลยเฮ้ยไม่ติดขาดหม้อน้ำเหรอ น้ำต้องลองอันไหนๆก็ลองต้องลองให้ครบอ่ะ water น้ำครบน้ำมันเครื่องมีไม่ได้อะแดงเถือกทุกอันเลยแบตเหรอแบตเตอรี่รถยนต์เหรอ อย่างเงี้ยเราจะแย่เอาเดี๋ยวพี่ว่าคันเดิมน่าจะ work สุดตอนนี้น้ำมันนี่ต้องใช้แก๊สผสม oil ใช่ไหมมาเดี๋ยวลองกันอ่ะพี่ใส่แก๊สไป 1.5 เลยจุกๆถอดเครื่องยนต์ออกเดี๋ยวเอาไปนู้นดีกว่าเอาไปมอไซค์ผสมนะผสมอ่ะแก๊สผสม oil อ่ะหนักเหลือเกินทิ้งไป เหนื่อยสามารถนอนบนเบาะรถได้ไหมเฮ้ยมอไซค์ก็นอนได้ฮะโอเคเช้าที่แสนสดใส มาถึงกันแล้วมาลองเอ้ยได้แล้วนี่ไงแต่ว่าทำยังไงถึงจะขับเคลื่อนได้อะ เดินหน้าไม่ได้เดี๋ยวนะขาตั้งเอาออกยังไงขาตั้งอ๋อต้องกดตัว E ตรงนี้ใช่ไหมเอาใหม่แล้วก็เอาขาตั้งตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม เราขาตั้งออกตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ นี่ไปปึ๊บปึ๊บเอ้ยไปดิไปโหอันนี้คือความเร็วนะอันนี้คือความเร็วจริงดิจะเรียกว่าความเร็วนี่คือแทบจะขับไม่ได้แล้วนั่นนะโอ้โหความเร็วอ่ะดูความเร็วอาจารย์ตัวเอง ถ้ามันเร็วแค่นี้ก็อย่าไปมันเลยนะล้อก็ล้อเปล่ามันเป็นเพราะล้อยางเป็นไปได้เป็นไปได้เมื่อกี้พี่เห็นมียางเปลี่ยนอยู่เส้นหนึ่งเปล่ายางจักรยานยางจักรยาน เหมือนจะไม่มีแฮะ ไม่มียางจักรยานเฮ้ยแต่ในนี้เอ้ยนี่ไงไม่ใช่อันนี้แม็กใหม่เดี๋ยวนะขอเวลาพี่สักครู่ขอพี่รื้อของในนี้ก่อน ลง เลี้ยวก็ พวกแอลกอฮอล์กระจกบิ๊กไบค์ หมดแล้วอะหมดแล้วอันนี้คืออะไรอะอ๋อนาฬิกาหมดแล้วหมดแล้วทองเอาไปทำอะไรขายก็ไม่ได้อาหารล่ะไอ้ตู้เย็นอันนี้ใหม่นะเยี่ยมเลยเอาใครอยากได้ตู้เย็นมือสองบอกพี่ไส้กันอเมริกอกไส้กรอกอเมริกันเฮ้ยมีแต่แม็กมาแย่และ ใส่ไม่น่าใส่ด้วยกันได้นะแล้วทำไมเพนสีออกมานอกรถอะลูกทำไมเพนสีออกมาข้างนอกได้เดี๋ยวนะแล้วทำไม what นอนแค่คืนเดียวทำไมของออกจากรถหมดเลยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยดูท่าแล้วเราน่าจะต้องเก็บแถวนี้อีกนานเลยฮะเราไม่ต้องใส่ได้ไหมฝาครอบกันอะไรเนี่ย ยางหน้าเดี๋ยวเอายางใหญ่ใส่ก่อนปั๊บมันจะได้เท่ากันนะเพราะว่าข้างนี้เป็นขอบขาวเหมือนกันเนี่ย เป็นขอบขาวเหมือนกันข้างหลังเป็นยางใหม่อยู่ข้างนี้ก็ใหม่อยู่โอเค แต่เรามีขอบขาวได้4ล้อเลยนะเอาขอบขาว4ล้อเลยก็ได้มันจะได้แบบเหมือนกันไงเดี๋ยวแบบเอ้ยของมันไม่เหมือนกันเลยพี่จะทำให้มันเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เหมือนจะใส่อะไรไปแล้วอะไรหายไปสักอย่างเฮ้ยทำไมล้อเป็นงั้นทำไมล้อจมล้อฉันมันไม่ได้เป็นอะไรไปใช่ไหมโอ้ติดเพนสีนี่ไงติดบั๊กเพนสีอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราทำการเก็บของแถวๆนี้ก่อนโอ้โหร่วงหมดเลยอ่ะไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดฝาท้ายแค่นั้นเอง พี่ว่าในรถพี่มีอะไรแปลกๆละดูดิมันดีดของออกมาเองละเฮ้ยน้าผีปะเนี่ย น้าเล่นของแต่ผมป่ะเฮ้ยเงยหน้าคุยกันเด้คุยด้วยไม่คุยเหรอคุยด้วยไม่คุยเหรออ่ะคุยด้วยไม่คุยเหรอน้าเล่นของอะไรใส่ผมป่ะน้าตอบเด้ถามก็ตอบอย่างเงียบเด้แล้วดูแทนที่ผมจะได้ไปไวๆนะโอ้โห สรุปแล้วเดี๋ยวเราจะเหลือเพนสีไว้แค่คนเดียวพอนะทุกคนรู้สึกเพนสีไปเยอะแล้ว รถมันบักบ่อยเหลือเกินเราจะออกเดินทางกับเพนสีที่หนึ่งแฟนสุดที่รักของเราคนเดียวพอส่วนเพนสีที่เหลือก็ไปโน่นไปคุยกับเพนสีเล่นบ้านนู้นไปเพนสีที่3และเพนสีที่4นะไปเพนสีที่4และเพนสีที่5ดูสิจากงานไวๆแล้วจะได้ไปกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราไม่ได้ไปอีกแล้วเฮ้ยแต่ถือว่าเราเจอของแปลกๆเจอสถานที่แปลกๆ2ที่ติดเลยนะเด็กๆเด็กๆเด็กๆมาเฝ้านี่มาเฝ้าน้าผีไว้เดี๋ยวน้าผีดื้ออีกจีราฟจีราฟมาเฝ้าน้าผีไว้เอาละเหลืออย่างสุดท้ายที่เราจะต้องลองเดี๋ยวนะเราน่าจะต้องมีล้อติดไปสัก2อันปะเอาล้อใหม่ใส่กับอันนี้เก่าแล้วเอาออกไปเอาอันใหม่กว่าใส่ปั๊บ ติดไปเดี๋ยวเพื่อเราเจอพุ่มพวงอีกเราจะได้เอาพุ่มพวงเดินทางไปด้วยใส่ล้อมันเท่ากันใช่ไหมน่าจะเท่าแหละอ่ะปิดก่อนอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะลองก็คือเราจะเอาเครื่องยนต์อันนี้ออกแล้วไปใส่กับเจ้าแข่งโป๊กดูหนักเหลือเกินดูว่าสตาร์ทได้ไหมนะวันนี้คือเครื่องแก๊สแน่นอนเฮ้ยสตาร์ทได้มันก็เป็นที่นี่จริงๆอะดิเป็นที่เครื่องยนต์แสดงว่านั้นเครื่องดีเซลใช่ไหมแล้วก็ขับได้เร็วแรงปกติด้วย ดี โอ้แสดงว่าเป็นที่เครื่องยนต์อย่างเดียวเลยแต่ทีนี้คันนี้มันน่าจะเอาไปไม่ได้ทุกคนเหตุผลก็คือหลังมันโล่งอะถ้าเราเจ้าคันนี้ไปเราน่าจะมีปัญหาในอนาคตของมันน่าจะกระเด็นกระดอนออกหมดแน่ๆเลยงั้นพี่ขอคันเดิมไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีรถเต่ารถเก๋งข้างหน้าเดี๋ยวค่อยตัดสินใจเปลี่ยนอีกทีโอเคไหมอย่าเพิ่งน้อยใจไปอย่าเพิ่งน้อยใจเปลี่ยนแน่นอนรถเปลี่ยนแน่นอนใจเย็นๆกันนะ ว่าแต่ร่างกายของเราหิวน้ำมากเลยนะที่นี่มีน้ำไหมร่างกายรู้สึกไม่ไหวแล้วมันหือเต็มที่แล้วเฮ้ยกระเป๋าที่จะช่วยให้เราขนของได้เยอะขึ้นใช่ไหมน้ำ ไม่ไหวแล้วน้ำ เปิด ไม่ตรงอ่ะเข้าแล้ว ร่างกายต้องการน้ำมาปิด ยังดีเอาเต็มไปเลยดีกว่าแล้วเรากินนิดเดียวแล้ว 3-4 ลิตรเองปิดช่วยชาติประหยัดน้ำ กินไปแล้วก็ออกเดินทางกันดีกว่าเสียเวลากับที่นี่เยอะละมอไซค์ลองแล้วนะแข่งโป๊กลองแล้วแต่ยังนึกไม่ออกว่าถ้าเราเอาแข่งโป๊กไปของมันน่าจะกระเด็นหมดออกจากหลังรถแน่นอนเลย เนี่ยเพราะเวลารถมันขย่มใช่ไหมของก็ขยื่นนะนี่ขนาดเราแบบนี่ดูดิปิดธรรมดาของมันยังขยื่นเลยถนนโอเคถนนอยู่ทางนี้ถูกละรู้สึกเราติดแงกอยู่โซนนี้กันนานมากนะทุกคนได้เวลาให้เราจะต้องทางเดินกันต่อสักที เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงแปลกๆได้ยินเสียงแปลกๆพี่ว่าพี่ลืมปิดถังน้ำมันว่าแล้วน้ำมันเกือบหกหมดโอ้โห ลืมปิดถังน้ำมันได้ยังไง เฮ้ยดับเครื่องก่อนเราควรจะได้เวลานอนนะจ๊ะเพนสีจ๋ามานอนกันเถอะโอ้ยนอนกอดเพนสีไม่ช่างอบอุ่นหัวใจ คิดถึงทีไรแล้วมีความสุขทุกที เช้าแล้วจ้าเพนสีจ๋าได้เวลาที่เราจะต้องออกทางเดินกันต่อแล้วจ้าที่รักอันนั้นคือบ้านที่เราแวะแล้วใช่ไหมสุสานน่าจะใช่แล้วก็ตายเฮ้ยนี่เราขับย้อนนี่หว่าไอ้ดีนะรู้สึกตัวก่อนเกือบแล้วเกือบแล้วเพราะว่าเสาไฟฟ้าต้องอยู่ขวาเสมอ เกือบแล้วไงเกือบแล้วไงนี่คือถ้าขับเพลินๆนี่กลับถึงหมู่บ้านเริ่มต้นได้เลยนะว่าแต่ทุกคนอยากได้เกมนี้กี่ EP กันดิไหนคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแต่ที่พี่คิดไว้พี่จะแบ่งเป็นซีซั่นนะแล้วเดี๋ยวก็จะย้ายไป map อื่นบ้างเพราะมันมีอีก3 map ใช่ไหมมี biome หญ้ามี biome อะไรอะ water เหรอจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเฮ้ยปั๊มน้ำมันปั๊มหลอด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 จอดกันจอดกันจอดกันจอดที่ไว้ให้ กระจอกกระจอก มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งแล้วจ้าเมื่อกี้อะไรแตกเมื่อกี้อะไรแตกกระจกก็ยังอยู่เสียงดังเพลงเลยนะเมื่อกี้เฮ้ยมอเตอร์ไซค์โอ้โหสนิม กังมากแต่อันนี้สภาพรถล้อหลังดีนะแต่ล้อหน้านี่รถผีสิงปะเนี่ย นี่คือรถผีเข้าอยู่หรือเปล่า ทำไมสั่นอะไรขนาดนั้นไอ้นี่ไงโอ้ยกระเป๋าเก็บของที่ทุกคนบอกคือมันเอาไว้ติดกับมอไซค์ เราก็สามารถแปะๆอย่างนี้ไปได้แปะแปะที่แปะแปะมันแปะติดบ้างไม่ติดบ้างครับบางชิ้นก็แปะไม่ติดว่าแต่ถังน้ำมันมี2อันเลยว้าวว้าววูว้าวว้าววูอ่ะอย่าไปเสียเวลามาหาทรัพยากรกันดีกว่าหุ้ยยางขาวไหมใส่แม็กไปด้วยเอาแม็กไปด้วยแม็กก็ไม่เราเลือกล้อเปลี่ยนก่อนอันไหนแม็กเก่าบ้างโอ้โหไม่ต้องถามเลยอันไหนเก่า โอ้โหใหม่ขึ้นเยอะอันเก่าทิ้งไปเลย พี่ว่าไอ้ฝาปิดนี้ออกดีกว่าทำให้รถพี่ดูแบบหมดราศีมากเลยฝาปิดน็อตเนี่ย ค่อยดูเป็นรถใหม่หน่อยก็มีแก๊สนะจ๊ะรู้สึกเยอะเหลือเกินแก๊สนะจ๊ะเนี่ยโอเคหมดแล้วนะครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธ ออกเดินทางไปสุดฟ้า หวังเพื่อที่จะตามหา ยอดวิชาที่หายไปจะเอาไปแก้แค้นให้กับอาจารย์เขาและต้องเป็นเจ้ายุทธและเขาต้องยิ่งใหญ่ใครเคยฟังบ้างเพลงนี้สมัยนั้นพี่บ้าฟังมากเลยนะฟังทุกวันเลย โอ้ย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 รถคว่ำรถคว่ำเอาอีกแล้วโอ้โห ของหมุนของหมุนหน้าต่างไม่ได้เปิดใช่ไหมของอยู่ครบนะได้ยินมันเสียงอะไรไหลๆออกไปไม่รู้เพราะว่าถ้าเป็นสียังปลอดภัยอยู่ก็ทุกอย่างก็โอเค อ่ะเป็นสีนั่งดีละมาเดินทางต่อได้เป็นสีบอกหนูกลัวจังเลยค่ะคุณพี่อ๋อไม่ต้องกลัวไปนะน้องพี่กิตเตอร์เขาจะดูแลน้องเป็นสีอย่างดีอ่ะตอนนี้พี่รักเดียวใจเดียวมีเพนสีคนเดียวแล้วอ่ะเพนสีคนอื่นๆนะพี่ทิ้งมันไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ยคุณพี่น่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะ อ่ะแน่นอนจ้ะไอ้ รู้สึกแถวนี้เริ่มมีต้นไม้แห้งตายนะตามข้างทางเฮ้ยเราอาจจะเข้าสู่โซนใหม่ๆแล้วก็ได้เผื่อเราจะได้เจอกับสิ่งปลูกสร้างแบบใหม่ที่เรายังไม่เคยเห็นกันบ้างนะโอ้ย drift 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 แหกโค้งรถ drift นี่ต้องปล่อยเลยนะอย่าไปสวนอย่าไปสู้เขาเรายิ่งสู้นี่คือรถเราจะคว่ำแน่นอนเฮ้ยอยากเจอเอเลี่ยนอีกจังอยากรู้มันจะดูดพี่ไปไหมมันจะฆ่าพี่ให้ตายเลยไหมแต่อยากรู้ว่ามีปืนเยอะขนาดนี้แล้วเขาจะให้พี่เอาปืนไปถล่มกับอะไรในเมื่อแบบมนุษย์กินคนแต่ละบ้านมันมีแค่แบบคนเดียวเองอะเราแทบไม่ต้องใช้อาวุธปืนเลยอะแค่เดินไปตดใส่มันพี่ว่ามันก็น่าจะตายแล้วด้วยซ้ำ รอบนี้พี่รู้สึกว่าหลังจากพ้นตรงปั๊มน้ำมันมาแล้วนี่หาบ้านยากมากเลยอะทุกคนผมขับมาประมาณ10 นาทีในชีวิตจริงแล้วอะไม่เจอเลยอะรอบเนี้ยมันเงียบสงบแล้วมันโล่งมากๆเลยอะเฮ้ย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 ไม่ เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมโอ้ไม่หม้อน้ำไม่ได้ปิดหม้อน้ำจะหมดทุกคนเอ๋ยเสียงแมงมุมเหรอก็แก๊ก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 เนี่ยโอ้พี่ก็ว่าทำไมเวลารถพี่คว่ำรู้สึกมันแปลกๆลืมปิดหม้อน้ำนี่เองเริ่มละเริ่มละเริ่มจะลืมขึ้นไปทุกที เฮ้ยเฮ้ยมุมนี้เท่ <laughs> มุมนี้เท่มุมนี้เท่เฮ้ยจะมา ทุกคนจำคำพี่กิตไว้อีอาขับรถแล้วไม่มองทาง จะตายเอาชนทิ้งหม้อน้ำกระเด็นออกนอกรถเลยโอ้โหหม้อน้ำนี่หม้อน้ำพังหรือเปล่าเนี่ยควันท่วมกันไปเลยทีเดียวโอ้ my god ไม่นะ ควรจะมีฟองน้ำก่อนเช็ดเลือดเช็ดเลือดสักนิดนึงนี่เลือดเรามันเลอะต้องโอ้โหเลยยันขาเลยเหรอเนี่ย รู้สึกว่ารถเราจะไม่ไหวแล้วหรือเปล่าพี่ว่าเราน่าจะต้องบำรุงรถก่อนแล้วแหละทุกคนดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะไปต่อไหวแล้วนะควันท่วมขนาดนี้รอบนี้เช็ดคราบเลือดไม่ออกทุกคน พี่แย่แล้วพี่กิจแย่แล้วเช็ดคราบเลือดไม่ออก แล้วเลอะยันขาเลอะยันแขนเลอะยันโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเป็นสีคงตกใจมากสินะแต่ว่ารถของเรายังออกเดินทางกันต่อไปได้นะเป็นสีจ๋าแต่ดูเหมือนว่าเราจะเจอแหล่งพักพิงละโอ้เราจะได้พักผ่อนกันสักทีเดียว มีมนุษย์กินคนเฝ้าอยู่หน้าบ้านด้วยแหละทุกคนอ่ะยังไงเราก็คงจะพักผ่อนที่นี่กันก่อนแหละเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางกันต่อนะจ๊ะเฮ้ยไอ้หนูเอ้ยเฮ้ย ยิงยิงยิงโอ้โหมือสั่นมือสั่นเงียบสิเฮ้ยโอเคดูเหมือนว่าที่นี่จะปลอดภัยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักผ่อนกันที่นี่ก่อนเอาล่ะถ้าคุณที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ถัดไปรักนะจ๊ะทุกคน bye bye